นี่สบายดีโอ้ยวันนี้เหลือเท่าไหร่แล้วนี่
ประมาณ100
เหลืออยู่ประมาณ100อ่ะ เออ
มื้อนี้เฮ็ดมา400
โอ้ยวันนี้เห็นมา400เหรอโอ้ยเห็นมากกว่าเดิมอีกนะ แหม เมื่อวานนี้ซื้อไปไม่ได้กินทั้งอันเลยท้องเสีย <laughs> ไม่ได้เสียเพราะของเจ้านะเสียอย่างอื่นไม่ได้กินเลย
แสดงว่าผ่านของดีเลย
โอ้นี่
<laughs>
เพื่อนค่อยมาแล้วกูไก่เจอน้องยัง
ดีครับ
สวัสดีน้องเขายัง
เป็น
ฮะ
เก็บ
เก็บหาภาษีเท่าไหร่
ยังขายแม่
50,000 100 บาท
ไปมีแนวขาย
อันนี้เป็นเจ้าของตลาดเหรอ อันนี้มันเป็นตลาดเอกชนใช่ไหม สงสัยเรากูไก่ไหมเนี่ยอ๋อดูดิ แหนมวันนี้เนื้อ กับหมูนี่พอกัน เมื่อวานนี้กลับไปถึงก็ทำเลย
แม่
เออ
เอายังไง
เอาเดี๋ยว
ไม่น้อยมาพี่ขายถุงเท่าไหร่ ถุงละ5,000
5,000เอาขายให้หน่อยขายให้หน่อย นี่ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นคนมาขายพริกแทนแล้ว
เอาสองถุงลาวเหรอ
อุ้ยน้องก็สูงกันนะเนี่ย
เขาบอกว่า
3 ถุง 10อะไรหรอ แล้วคนจะโตนะ
2 ถุง 10 ไป นี่อุ้ยน้องเขาก็สูงนี่มา สูงร้อยเท่าไหร่
70
เฮ้ย
ไม่ถึงถุงละ57
เออสูง157
157
ดูร้านนี้เขาหมดเร็วมากนะกุ๊กไก่พา เนี่ย
ขายของกินซุก
ฮะ
ขายของกินซุก
ของกินซุก ขายของกินสุกก็คือของที่ทำสำเร็จแล้วอ่ะ
ขายพริก อ๋อนี่ร้าน
โอ้ยเนี่ยร้านนี้เขาสบายแล้วดูดิเขาเก็บ
คือร้านแหนมร้านดังที่เห็นใครๆเขาก็มาถ่ายกัน
ดังขนาดนั้นเลย
ดังย่อนคนขายดี
ดังหย่อนคนขาย
นั่นคนขายด้วย
คนขายสวย
คนขายดังกว่าคนถ่าย
อ่า
คนถ่ายเนี่ยผมยังไม่รู้จักเลยว่าใคร
เออ
ไปเห็นน้องเขาละ
ลงรถเท่าไหร่เขาผ่านหรือเปล่า
อันนี้คือเป็นแหนมอะไรอ่ะ
หมู
ต้องชิมเลยต้องชิมต้องอุ่นหนุนน้องด้วย
มีหมูกับงัว มีสีแดงกับสีเหลืองอยู่
ขายให้อายแล้วสิ
เออแกะต้องแกะดิ
มันกินได้เลยเหรอ
ได้เลยดิ
มันไม่ต้องเอาไปย่างไปอะไร
ใช่ เราต้องดูว่า
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
หมู
อ๋อหมู
อันนี้ย่างจะเป็น
ไม่ที่ให้น้องแกะไม่ใช่หรอกอยากรู้ว่าใบตองมันเยอะขนาดไหน
โอเคนี้
จริงเหรอ
มาลุ้นกันครับใบตองจะถึง10ใบไหม
เออ
ไม่ถึง
ดู
อันนี้ขายเท่าไหร่
4,000
อ๋อนึกว่า
8 บาท
อันละ 4,000 ว่าฮอด8 บาทเท่าไหร่
อ๋อ กินได้เลยเหรอ
ได้
กินได้เลยชิมเลยชิมเลย
แต่ว่า
ชิมมา
ยัง
ชิมเลย
ชิม
ไม่ดูว่าบ่ฮู้ว่า
นี่
นี่นะทุกคน
สมแล้วบ่บ่ฮู้กัน
อันนี้คือแหนมหมูนะครับ
แหนมหมูลองดูแหนมเนื้อหน่อย นี่
โอ้โหอันนี้คือน่ากินมากครับส่วนอันนี้น่ารักมากครับ
แล้วถ้าเกิดคนอยู่ต่างแขวงอยากกินของเจ้าเนี่ยต้องติดต่อเจ้ายังไงเนี่ย
ทางไหน
หมายถึงว่าถ้าเกิดเขาจะสั่งซื้ออะไรเงี้ยมีส่งให้ด้วยไหมอ๋อนี่เป็นเนื้อ
ส่งแต่บ่ได้ส่งไกลบ่ได้ส่งทางไกล
อ๋อไม่ได้ส่งไกล
เดี๋ยวลองชิมดูครับว่าเป็นไง
เออ
บ่ได้ส่งทางไกลเพราะว่า
เออ
มันไปหอดแล้วมันร่นเพราะมันช็อตแล้วมันสม
อืม
เกิน
ของพี่เอาแค่
เขามีแบบ
ซาวได้ไหมอันเก่ายังกินไม่
ใส่ขิงใส่พริกด้วยนะ
ได้
เอาเฉพาะเนื้ออย่างเดียว
โอเค
เออ
เอาไปปิ้งได้ เอาให้หก
โอ้ดูดิ
รวมไม่ได้
ไม่รวมของผมด้วยนะเมื่อกี้
เออ
รวมไปเลย
เอา
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ให้
บอกเป็นอย่างนี้คือ
น้องให้ชิมฟรี
จะอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ย เป็นแม่ค้าแหนมที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยถ่ายมาเลย
เออตั้งแต่เกิดมาแล้วกัน
เพราะผมเพิ่งเคยถ่ายร้านแหนมร้านเดียวอยู่
เพราะน้องเขาก็เพิ่งขายแหนมครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
ง่าย
ขายมา2 เดือนแล้ว
เลยแม่
น้องเป็นสาวเมืองอะไรนะ
แขวงสารวัน
สารวันเดี๋ยวว่าเราจะไปสารวันกันเออแล้วเจ้าบอกว่ามีงานบุญวันไหนอะวันที่
15
15ที่สารวันหรือที่ปากเซ
ปากเซ
หมายถึงมันเป็นบุญอะไรอะรู้ไหม
บุญประจำปี
จำปีของหมู่บ้าน
โดย
อ๋อ แล้วก็ไปได้กี่โมงถึงจังโมง
ไปไล่8 โมงไปได้แหละ
8 โมง
โดย
เออแล้วชื่อหมู่บ้านอะไรเราจะได้ไปถูก
แล้ว แก้วสัมพันธ์
แก้วสัมพันธ์หลักสองหลักสองคือไป
รักสอง หลังเดินบานเลย
แก้วสัมพันธ์หลักสอง
โดยหลังเดินบาน
มันถึงบขสไหม ไอ้ขนส่งไหม
มีบอนปั๊มน้ำมันทางเขา
อ๋อทางเข้าปั๊มน้ำมันเนาะปตท
บอนแพนซิปเลย
เฟนชิพอ๋อเข้าตรงเฟนชิพเหรอ
โดย แม่นเป็นทางเขาแต่มันสิมีซอย
ลอยเข้าไป
ทางตลาด
ทางตลาด
ตลาดเรา
ที่มีชิ้นด่านมันปะ ชิ้นด่านต้นไทรอะไรทุกอย่างอ่ะ
แม่
เข้าไปในนั้นเหรอ
บอแต่ไม่ค่ะมัน
ให้เลี้ยวขวา
แม่นมีซอย
อ๋อมีซอยเลี้ยวขวาเข้าไป
เลี้ยวซ้าย
เออเลี้ยวซ้ายอ๋อนั่นคือถึงหมู่บ้านแล้ว
แต่เขาไปอีกเพราะว่ามันอยู่ใน
อยู่ในอีกประมาณจากหลักทอนลักปะ
บอฮอด
ไปถึงก็เขา
ครับแป๊บเดียวเอง
อ๋อแต่ว่าเขาก็ทำทั้งหมู่บ้านเลย เออก็ไม่ไกลนี่มาเออ
นี่แบบเพิ่นเอาเขาเอิ้นหยังลำเลืองมาแบบมารับ
อ๋อแล้วเขา
แล้วน้องไปไหมแล้วน้องไปด้วยไหม
ไปแต่ก็ต้องอายุฮับแขกอยู่เพื่อน
อ๋อไปรับแขก
โดยมีหมู่สิมาเด่นนำ
แล้วพี่ไม่ใช่แขกพี่ไปได้ไหมอะ
ไปได้
พี่เป็นอ๋อต้องเป็น
ที่เป็นไทยไม่ได้เป็นแขก
บ่
โต๊ะหาย เนี่ยแล้วเนี่ยลำเรื่องไปดูกับเขาไหมลำเรื่องอ่ะ
น้องชื่ออะไรอะครับ
บ่
ชื่ออะไรนะ
<laughs>
แคท
ดี
แคทดี้แคทดี้
คือคนถือถุงกอล์ฟอ่ะ
อ๋อที่เป็น ถือของก๊อฟ
แล้วตีเป็นบอกกอล์ฟอ่ะ
ไม่เคย
แสดงว่าแม่ไปทำงานเคยเป็นแคดดี้ใช่ไหม
บ่ฮู้ว่าเอาชื่อไม่หนีมาแต่ไสเป็นปู่ตั้ง
ปู่ตั้งให้โอ้
ปู่ตั้งให้ปู่เคยไปตีกอล์ฟมาก่อน
โอเคไหมครบไหม
ยังไม่ได้ถ่ายเลยให้พี่ถ่ายเสร็จก่อนเดี๋ยวผมค่อยถ่ายบ้าง
โอเค โอเคแล้วพี่เขาให้นี้ก่อนนะให้เขาถ่ายบ้างเสียงกลุ่มเขาเอาฝากติดตามใน TikTok ในตอนนี้จะ2 ล้านละ
ฝากติดตามนะเด้อ
อย่าลืมของช่องน้องด้วยนะตอนนี้คนดูของเจ้าเริ่มเยอะแล้วนั่นแหละ
แม่นกันเลย
เข้าไปติดตามเป็นพันกว่าแล้ว
แม่นแล้วก็เพิ่นเข้าทักมาก็หลายอยู่ ก็ขอไปติดตามนะเด้อ
โอเค thank you คือ นั่งนานทำไมวันนี้นั่งนานเหรอ วันนี้ขายไม่ดีนะวันอังคารเนาะ มันต้องฟ้อนบ่ เพลงม่วนเนี่ยเพลงม่วนบ่ โอเคไหม ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ ขอบใจขอบใจ